เหนื่อยล้าเต็มที
ไม่มีงานไหนหรอกนะที่ทำแล้วมันไม่เหนื่อยอ่ะ บางงานอ่ะมันทำให้เราเหนื่อยกายแต่บางงานอ่ะกลับทำให้เราเหนื่อยใจ แต่ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนจงจำไว้นะ ว่าไม่มีใครวิ่งเอาเงินมาให้เราง่ายๆเราจึงต้องเอาเหงื่อเอาแรงเอาความรู้สึกแลกกับมัน ความจนจะสอนให้เรารู้ว่าเราต้องอดทนอดกลั้นเก็บความรู้สึกและก็ยิ้มรับกับปัญหา มีคำคำหนึ่งที่กล่าวไว้ว่าถ้าอยากสบายก็ให้ไปนอนตายในโลงอุปสรรคอ่ะมันก็เป็นแค่บททดสอบที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะไหวหรือไม่ไหว จงอย่ากลัวที่จะเหนื่อยเพราะนอนหลับเมื่อตื่นมันก็หาย แต่จงกลัวที่ความจนเพราะเมื่อไหร่ที่ตื่นมาเราก็จะจนเหมือนเดิมถ้าเราไม่ลงมือ ผมแบงค์สายบันเทิงฝากไว้คิดนะครับ